สวัสดีครับแฟนเพจตัวเลขพารวยหวยเด็ดครับ มาพบกันกับแนวทางสามตัวบนสองตัวบนสองตัวล่างนะครับประกบ คู่ชุด ให้ดูนะครับประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้ครับรีบดูครับรีบนำไปตัดสินใจครับเป็นแนวทางหลายๆเจ้าหลายๆสำนักที่ท่าน ผู้ชมหาอยู่อาจอยู่ในนี้ครับเริ่มที่ชุดแรกครับของแอด อนุภาพนะครับถ้าสูตรนี้ยังเดินดูยังเดินดีอยู่นะครับก็ตัวเลขสามตัวครับ แอดอนุภาพให้มีหนึ่งศูนย์สาม หนึ่งศูนย์สี่ หนึ่งศูนย์ห้า หนึ่งหนึ่งสาม หนึ่งหนึ่งสี่ หนึ่งหนึ่งห้า สี่ศูนย์สาม สี่ศูนย์สี่ สี่ศูนย์ห้า สี่หนึ่งสาม สี่หนึ่งสี่ และก็สี่หนึ่งห้า มาดูแนวทางอีกชุดหนึ่งนะครับของแอด อนุภาพนะครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยครับ ถ้าสูตรนี้ยังไม่หลุดนะครับหลักร้อยมีสามตัวเลขคือเก้าหนึ่งสี่นะครับหลักสิบมีสี่ตัวเลขเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับส่วนหลักหน่วยมีสามตัวเลขครับมีสาม ห้าและก็แปด ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ มาดูแนวทางพ่อน้ำสองเข้าทุกงวดนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มลองดูครับตารางที่หนึ่งตารางที่สองนะครับ ไม่พูดถึงตัวเลขตารางจะได้เลขอะไรนะครับมาดูชุดสรุปเลยครับวิ่งเก้าบนนะครับเน้นเก้าสามนะครับเก้าสาม ศูนย์เก้า เจ็ดสาม สองศูนย์ เก้าสองนะครับชุดกันศูนย์เจ็ดกับเจ็ด ศูนย์หกกับเจ็ดเก้า มาดูชุดนี้ครับของ สุวโรจน์นะครับ สองตัวล่างตรงๆไม่ต้องกลับนะครับให้ดูหลังหวยออกครับก็ รอลุ้นกันครับหลังหวยออกนี่จะถูกจริงไหมสองตัวล่างครับมีสี่เก้า สี่หนึ่ง สี่สาม หกเก้า หกหนึ่ง หกสาม แปดเก้า แปดหนึ่งและก็แปดสาม มาดูแนวทางหลักสิบบนกันบ้างนะครับซ้ายมืองวดที่ผ่านมา แปดสูตรชนกันที่เลขสี่นะครับ ชนกันที่เลขเจ็ดนะครับก็มา เจ็ดจริงๆนะครับส่วนขวามือเป็นหลักสิบบนงวดนี้ครับชนกันแปดสูตรนะครับชนกันที่เลขสี่ ครับก็รอลุ้นกันดูครับว่าสี่จะมาหลักสิบบนจริงไหมงวดนี้ มาดูอีกหนึ่งแนวทางหลักร้อยบนนะครับรัชนกมีโชค ชนกันที่สองตัวเลขนะครับสูตรนี้วันนี้ชนแปดกับศูนย์นะครับหลักร้อย มาดูกันที่แนวทางการประกบชุดสามตัวบน ตรงโต๊ะเจ้านี้ครับ จัดให้นะครับตัวเลขก็จะมีศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม เก้า ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า แปด เก้า เก้า แปด ศูนย์ เก้า สาม เก้า เก้า สาม ศูนย์ เก้า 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 ศูนย์ หนึ่งหนึ่งเก้า หนึ่งหนึ่งศูนย์ หนึ่งแปดเก้า หนึ่งแปดศูนย์ หนึ่งสามเก้า หนึ่งสามศูนย์ หนึ่งเก้าเก้า หนึ่งเก้าศูนย์ สองหนึ่งเก้า สองหนึ่งศูนย์ สองแปดเก้า สองแปดศูนย์ สองสามเก้า สองสามศูนย์ สองเก้าเก้า และก็สองเก้าศูนย์ หรือหากใครชอบแนวทางการจับชุดสามตัวบนตรงโต๊ะเจ้านี้นะครับ จับให้ครับชุดตัวเลขก็จะมี เก้าหนึ่งหก เก้าหนึ่งหนึ่ง เก้าหนึ่งสี่ เก้าสามหก เก้าสามหนึ่ง เก้าสามสี่ เก้าแปดหก เก้าแปดหนึ่ง เก้าแปดสี่ เก้าเก้าหก เก้าเก้าหนึ่ง เก้าเก้าสี่ ศูนย์หนึ่งหก ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ศูนย์หนึ่งสี่ ศูนย์สามหก ศูนย์สามหนึ่ง ศูนย์สามสี่ ศูนย์แปดหก ศูนย์แปดหนึ่ง ศูนย์แปดสี่ ศูนย์เก้าหก ศูนย์เก้าหนึ่ง ศูนย์เก้าสี่ หนึ่งหนึ่งหก หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งสี่ หนึ่งสามหก หนึ่งสามหนึ่ง หนึ่งสามสี่ หนึ่งแปดหก หนึ่งแปดหนึ่ง หนึ่งแปดสี่ หนึ่งเก้าหก หนึ่งเก้าหนึ่ง หนึ่งเก้าสี่ สองหนึ่งหก สองหนึ่งหนึ่ง สองหนึ่งสี่ สองสามหก สองสามหนึ่ง สองสามสี่ สองแปดหก สองแปดหนึ่ง สองแปดสี่ สองเก้าหก สองเก้าหนึ่ง และก็สองเก้าสี่ หรือหากจะเป็นแนวทางการจับ ชุดสามตัวบนตรงโต๊ดนะครับสามสำนักนี้ก็จะได้ชุดตัวเลขสามตัวบนตรงโต๊ดคือ เก้าหนึ่งเก้า เก้าหนึ่งศูนย์ เก้าหนึ่งหนึ่ง เก้าสามเก้า เก้าสามศูนย์ เก้าสามหนึ่ง เก้าแปดเก้า เก้าแปดศูนย์ เก้าแปดหนึ่ง แปดนะขอไปครับ เก้าเก้าเก้า เก้าเก้าศูนย์ เก้าเก้าหนึ่ง ศูนย์หนึ่งเก้า ศูนย์หนึ่งศูนย์ ศูนย์ หนึ่งหนึ่ง ศูนย์สามเก้า ศูนย์สามศูนย์ ศูนย์สามหนึ่ง ศูนย์แปดเก้า ศูนย์แปดศูนย์ ศูนย์แปดหนึ่ง ศูนย์เก้าเก้า ศูนย์เก้าศูนย์ ศูนย์เก้าหนึ่ง หนึ่งหนึ่งเก้า หนึ่งหนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสามเก้า หนึ่งสามศูนย์ หนึ่งสามหนึ่ง หนึ่งแปดเก้า หนึ่งแปดศูนย์ หนึ่งแปดหนึ่ง หนึ่งเก้าเก้า หนึ่งเก้าศูนย์ หนึ่งเก้าหนึ่ง สองหนึ่งเก้า สองหนึ่งศูนย์ สองหนึ่งหนึ่ง ก็สองสามเก้า สองสามศูนย์ สองสามหนึ่ง สองแปดเก้า สองแปดศูนย์ สองแปดหนึ่ง สองเก้าเก้า สองเก้าศูนย์ และก็สองเก้าหนึ่ง หรือหากจะเป็นชุดนี้นะครับ ตัวเลขไม่เยอะนะครับ ลองนำไปพิจารณาดู นะครับสามตัวบนตรงโต๊ดนะครับ สูตรนี้ไม่เยอะครับ สิบหก ชุดครับ ก็มี เก้าหนึ่งห้า เก้าสามห้า เก้าแปดห้า เก้าเก้าห้า ศูนย์หนึ่งห้า ศูนย์สามห้า ศูนย์แปดห้า ศูนย์เก้าห้า หนึ่งหนึ่งห้า หนึ่งสามห้า หนึ่งแปดห้า หนึ่งเก้าห้า สองหนึ่งห้า สองสามห้า สองแปดห้า และก็สองเก้าห้า มาดูชุดนี้ครับแนวทาง สามตัวบนประกบคู่ชุดนี้ครับก็ไม่เยอะเหมือนกันครับ ชุดตัวเลขสามตัวบนตรงโต๊ดก็จะมี เก้าหนึ่งหก เก้าหนึ่งห้า เก้าสามหก เก้าสามห้า เก้าแปดหก เก้าแปดห้า เก้าเก้าหก เก้าเก้าห้า ศูนย์หนึ่งหก ศูนย์หนึ่งห้า ศูนย์สามหก ศูนย์สามห้า ศูนย์แปดหก ศูนย์แปดห้า ศูนย์เก้าหก ศูนย์เก้าห้า หนึ่งหนึ่งหก หนึ่งหนึ่งห้า หนึ่งสามหก หนึ่งสามห้า หนึ่งแปดหก หนึ่งแปดห้า หนึ่งเก้าหก หนึ่งเก้าห้า สองหนึ่งหก สองหนึ่งห้า สองสามหก สองสามห้า สองแปดหก สองแปดห้า สองเก้าหก และก็สองเก้าห้า หรือหากจะเป็นชุดนี้นะครับสามตัวบนตรงโต๊ด ก็ดูแล้วก็ไปเทียบกันดูนะครับตัวไหนมันซ้ำกันตัวนั้นแหละครับน่าจะเป็นตัวเด่น นะครับทางช่องก็ไม่ได้ทำให้ดูนะครับว่าตัวไหนมันซ้ำกันท่านผู้ชมก็นำไปเปรียบเทียบกันดูแล้วกัน ชุดนี้สามตัวบนตรงโต๊ดก็จะได้ เก้าหนึ่งสอง เก้าหนึ่งสี่ เก้าหนึ่งเก้า เก้าสามสอง เก้าสามสี่ เก้าสามเก้า เก้าแปดสอง เก้าแปดสี่ เก้าแปดเก้า เก้าเก้าสอง เก้าเก้าสี่ เก้าเก้าเก้า ศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งสี่ ศูนย์หนึ่งเก้า ศูนย์สามสอง ศูนย์สามสี่ ศูนย์สามเก้า ศูนย์แปดสอง ศูนย์แปดสี่ ศูนย์แปดเก้า ศูนย์เก้าสอง ศูนย์เก้าสี่ ศูนย์เก้าเก้า หนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งสี่ หนึ่งหนึ่งเก้า หนึ่งสามสอง หนึ่งสามสี่ หนึ่งสามเก้า หนึ่งแปดสอง หนึ่งแปดสี่ หนึ่งแปดเก้า หนึ่งเก้าสอง หนึ่งเก้าสี่ หนึ่งเก้าเก้า สองหนึ่งสอง สองหนึ่งสี่ สองหนึ่งเก้า สองสามสอง สองสามสี่ สองสามเก้า สองแปดสอง สองแปดสี่ สองแปดเก้า สองเก้าสอง สองเก้าสี่ และก็สองเก้าศูนย์ มาดูแนวทางชุดโต๊ดของณภัทรแจ่มจรัสศรีกันบ้างครับ ชุดโต๊ดนะครับก็จะมี หนึ่งศูนย์หก หนึ่งศูนย์เจ็ด สองศูนย์หก สองศูนย์เจ็ด สามศูนย์หก สามศูนย์เจ็ด สี่ศูนย์หก สี่ศูนย์เจ็ด สี่ศูนย์เก้า ห้าศูนย์หก ห้าศูนย์เจ็ด หกศูนย์เจ็ด หกศูนย์แปด หกศูนย์เก้า เจ็ดศูนย์แปด เจ็ดศูนย์เก้า สองหนึ่งหก สามหนึ่งหก สามหนึ่งเจ็ด หนึ่งสี่หก สี่หนึ่งเจ็ด สี่หนึ่งเก้า ห้าหนึ่งหก ห้าหนึ่งเจ็ด หกหนึ่งเจ็ด หกหนึ่งแปด หกหนึ่งเก้า สามสองห้า สามสองหก สามสองเจ็ด สามสองแปด สองสี่หก สอง สี่สองเจ็ด สี่สองแปด สี่สองเก้า ห้าสองหก ห้าสองเจ็ด ห้าสองเก้า หกสองเจ็ด หกสองแปด หกสองเก้า สามสี่หก สี่สามเจ็ด สี่สามเก้า ห้าสามหก ห้าสามเจ็ด ห้าสามแปด ห้าสามเก้า หกสามเจ็ด หกสามแปด หกสามเก้า เจ็ดสามแปด เจ็ดสามเก้า แปดสามเก้า ห้าสี่หก ห้าสี่เจ็ด ห้าสี่แปด ห้าสี่เก้า เจ็ดสี่หก แปดสี่หก เก้าสี่หก เจ็ดสี่แปด เจ็ดสี่เก้า แปดสี่เก้า หกห้าเจ็ด หกห้าแปด หกห้าเก้า เจ็ดห้าแปด เจ็ดห้าเก้า เจ็ดหกแปด เจ็ดหกเก้า และก็แปดหกเก้า มาดูแนวทางวิ่งบนสูตรที่สองของชาวโรจน์กันบ้างครับ ถ้าสูตรยังไม่หลุดนะครับวิ่งบนตัวเดียวชาวโรจน์ให้ตัวเลขเก้าครับ มาดูชุดนี้ครับ สูตรเด่นบนมาครบนะครับจับให้นะครับถ้าไม่ชอบสามตัวก็ดูสองตัวครับสองตัวก็จะมี สองตัวไปกลับนะครับสอง สาม สาม สอง สอง สี่ สี่ สอง สอง ห้า ห้า สอง สอง เก้า เก้า สอง สาม สี่ สี่ สาม สาม ห้า ห้า สาม สาม เก้า เก้า สาม สี่ ห้า ห้า สี่ สี่ เก้า เก้า สี่ ห้า เก้า เก้า ห้านะครับ จับให้สามตัวบนตรงโต๊ะนะครับมีสอง สาม สี่ สอง สาม ห้า สอง สาม เก้า สาม สี่ ห้า สาม สี่ เก้า สี่ ห้า เก้า สี่ ห้า สอง ห้า เก้า สอง ห้า เก้า สาม และก็เก้า สอง สี่ มาดูหลักหน่วยบนของอาจารย์วิรัตกันบ้างครับสามตัวเลขครับมาแน่นอนนะครับหลักหน่วยบนยังไม่พลาด สามตัวเลขวันนี้หลักหน่วยบนมีห้า เจ็ด แล้วก็แปด มาดูชุดนี้ครับชุดสามตัวบน นะครับ เจ้าของผลงานให้ไว้สามชุดครับสามตัวบนหก แปด หก สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สองนะครับสองตัวมีหก สอง เจ็ด หนึ่งกับเก้า สอง มาดูเด่นหลักสิบบนสูตรนี้ครับสองตัวเลขมาแน่นอนหลักสิบบนครับ ให้ไว้คือตัวเลขสี่กับห้าครับเด่นหลักสิบบนงวดนี้ มาดูหนึ่งแนวทางนะครับชุดสามตัวบนตรงโต๊ะนะครับ ยังไม่หลุดนะครับสองงวดที่ผ่านมา แอด เค ที เค เจ็ดเก้า นะครับงวดนี้จะหลุดหรือจะอยู่นะครับสามตัวบนตรงโต๊ะมีห้า สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หกและก็ห้า สี่ หก ดูเลขดังตามกระแสกันบ้างนะครับน้องถุงเงินให้โชคนะครับงวดนี้งวดที่สามนะครับ ด้านล่างขวามือก็จะเป็นสาม สอง เจ็ดนะครับที่จับให้งวดนี้ น้องถุงเงินนะครับจับให้ตัวเลขคือสี่ หนึ่ง ห้านะครับลองนำไปพิจารณาดู มาดูชุดนี้ครับหลักหน่วยล่างกับเลขเด่นล่างมาครบนะครับถ้าหลักหน่วยล่างตัวเดียวคือเลขหนึ่งนะครับก็จับชุดให้เลยครับก็จะมี หลักหน่วยล่างหนึ่งนะครับก็ ไปที่ หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่งและก็เก้า หนึ่งเลยนะครับชุดกันก็จะเป็นหก เจ็ด เจ็ด หก หก เก้า เก้า หก เจ็ด เก้า เก้า เจ็ดนะครับ มาดูแนวทางทั้งสองแนวทางของอาจารย์ปีครับเด่นบนนะครับมีสอง แปด สอง เก้า ห้า แปด ห้า เก้าเด่นล่างมีสาม หก สาม เจ็ด หก เจ็ดและก็หก แปด มาดูแนวทางแอดแอมมี่กันบ้างครับฟันรูดบนล่างนะครับเก้านะครับเน้นที่เก้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า ศูนย์ เก้า แปด เก้า สองและก็เก้า หนึ่ง แนวทางวิ่งบนตัวเดียวอีกสูตรของชวโรจน์นะครับวันนี้ได้เลขเก้าครับตัวเดียว มาดูวิ่งบนสูตรนี้ครับของแอดชวโรจน์นะครับถ้าสูตรยังเดินอยู่ครับวิ่งบนตัวเดียวสูตรนี้ ได้ตัวเลขสี่ ทีนี้ก็ หากสูตร ของชวโรจน์นะครับเดินดีนะครับก็ตัวเลขไม่ซ้ำกันเลยนะครับหลักร้อยบนสามตัวเลขนะครับมาแน่ นะครับงวดนี้ให้ศูนย์ หนึ่งและก็สองนะครับถ้าไปจับสองตัวเมื่อกี้นี่ก็โอ้โหง่ายนะครับถ้าสูตรยังเดินดีอยู่ก็อาจจะมีให้เห็นนะครับ มาดูแนวทางของแอดหมูอรไทยกันบ้างครับล่างวัดดวงครับ ตัดให้สองชุดครับหนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง เก้า สี่ สี่ เก้า มาดูแนวทางเลขเด่นบนตัวเดียวสูตรนี้กันบ้างครับสูตรซ้ายมือได้เลขสี่นะครับส่วนสูตรขวามือได้เลขแปด จะเดินทั้งสองสูตรไหมก็รอลุ้นกันดูครับ นี่นะครับเป็นผลงานหลักหน่วยล่างเดินดีครับให้ดูชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ยังไม่หลุดนะครับที่ผ่านมางวดนี้จะไปต่อหรือไม่นะครับสูตรนี้หลักล่างเดินดี ให้ตัวเลขหนึ่ง มาต่อที่แนวทางหลักร้อยเดินดีนะครับสองตัวเลขเจ้าของผลงานเจ้านี้แหละครับ งวดนี้สองตัวเลขมีสองกับหกนะครับ จะเดินต่อหรือไม่นะครับก็รอลุ้นกันดูครับ ก็คงจะเป็นชุดปิดท้ายนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็นำมาฝากท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องนะครับนำไปพิจารณาดูตัวเลขที่ถูกตัวเลขที่ใช่นะครับเพื่อนำไปเสี่ยงโชคซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไทยงวดนี้สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ
ยังไงถ้า แฟนๆชอบ คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้รอชมคลิปดีๆของช่องในโอกาสถัดไปด้วยนะครับ